อ่าโอเค โอเค เรียบร้อยบ่ายโมงพอดี โอเค ก็สวัสดี สวัสดีทุกคนนะครับ ซึ่งอันนี้มันเอ่อ ต้องบอกเลยว่า คลิปนี้ <laughs> เป็นคลิปที่ผมอัดไว้เมื่อ สิบหก นาทีที่แล้วนะ ผมอัดยาวๆเลยดูว่าอีเวนต์มันจะขึ้นยังไงเนาะ ซึ่งอีเวนต์ก็มาตอนบ่ายโมงตรงพอดี ซึ่งตอนแรกกะว่าจะ stream แต่ผมมั่นใจว่าไม่มีใครดูแน่นอน อาจจะมีแต่คงไม่เยอะหรอก เพราะฉะนั้นอัดคลิปแล้วลงตอนประมาณ สามโมงสี่โมงตอนเลิกเรียนจะดีกว่านะครับ เพราะว่าส่วนใหญ่ที่ดูก็น่าจะเป็นนักเรียนกัน อีเวนต์ใหม่นะครับเป็นอีเวนต์ Dune ซึ่งเกี่ยวกับภาพยนตร์ที่จะเข้าในโรงหนังของประเทศไทยวันที่ ยี่สิบเก้า นะครับ ซึ่ง World of Tanks Blitz ก็ได้ collab กับหนังอะนะ ไม่รู้ว่าใครมาขอก่อน อีเวนต์ในรอบนี้จะอธิบายกันจากใน กระดานข่าวก่อนละกัน ซึ่งกระดานข่าวมันจะมี สอง อันคือ Dune Part ทู in World of Tanks Blitz อันนี้คือการเป็นการเกริ่นนำเฉยๆ ซึ่งการเกริ่นนำวิดีโอก็ไปหาดูเอานะครับทั้ง สอง ตัวก็จะอธิบายไปเยอะแล้ว ซึ่งอีเวนต์นี้จะอยู่ตั้งแต่วันที่ ยี่สิบสาม ถึงวันที่ เจ็ด นะครับ ยี่สิบสาม กุมถึง เจ็ด มีนา เริ่มตั้งแต่บ่ายโมงของบ้านเรานะครับ ซึ่งวิดีโอก็ไปหาดูเอานะครับ แล้วก็เป็น Dune Part ทู Event ซึ่ง Dune Part ทู Event เนี่ยมันก็จะ มีเงื่อนไขแบบเดิม พอเราทำภารกิจประจำวันเราจะได้ spice มา ซึ่ง spice เราสามารถเอาไปเป็น process นะครับของภารกิจนะ ซึ่งมันก็จะมีของให้ก็คือเป็นอวตารของ ตัวละครอะไรก็ไม่รู้ แล้วก็จะเป็นตู้คอนเทนเนอร์เป็น Dune น่าจะเป็นตู้ Dune นะครับตู้ Dune คอนเทนเนอร์อ่ะ แล้วก็เป็นลายพราง แล้วก็เป็นอวตารพิเศษ แล้วก็เป็นรถที่เราจะมาดูกันในวันนี้ ซึ่งเราจะต้องทำการสำเร็จ mission นะครับสำเร็จภารกิจตั้งแต่ tier สี่ถึง tier สิบ เพื่อที่จะได้ spice ซึ่งก็จะได้ spice ร้อยหนึ่ง จากที่เราทำภารกิจสำเร็จ แล้วก็จะได้เป็น สองร้อย spice สำหรับ mission พิเศษนะครับหนึ่งร้อย spice คือการทำภารกิจครบทุกตัวนะครับ ถึงได้ หนึ่งร้อย นะ แล้วก็จะมีภารกิจพิเศษเพิ่มอีก สองร้อย นะ เพราะฉะนั้นคุณก็จะได้ สามร้อย และเราจะต้องใช้ถึง หนึ่งพัน spice ในการ unlock level นะครับ ซึ่งในเนี้ยมันจะมีเหมือนเดิมที่เหมือนของ Forest Witch ก็คือ Boost นะครับ ซึ่ง Booster เนี่ยเราก็ก็แค่มี Booster แล้วก็เล่นนะ ซึ่งมันจะเรียกว่า Spice Booster ก็แค่ซึ่งมันจะติดตั้งอัตโนมัติ แล้วก็ถ้าเกิดว่าเราเล่นเนี่ยแค่แค่เราเล่นนะครับ ไม่จำเป็นต้องชนะก็ได้ เราก็จะได้ ห้าร้อย spice นะแค่นั้น ซึ่งก็เขียนไว้เลยว่า คุณจะสามารถได้ spice เนี่ย ถ้าเป็นสายฟรี คุณจะได้ถึงแค่เวล ยี่สิบห้า นะครับ แต่ถ้าเป็นสายเติมก็จะใช้ได้มากกว่านั้นนะ มันจะมี spice อยู่ สอง อย่างคือ Spice Refinery อ้าวแย่จัง อ่านไม่ค่อยถูก ก็บวก สิบ เวล บวก สอง Daily Side Mission และนี่ก็จะเป็น Spice Silo ซึ่ง Spice Silo นี่น่าจะเป็นของแพง ก็บวก ยี่สิบห้า เลเวลกับ สี่สิบ Spice Booster คือใครที่ซื้อ Spice Silo คุณสามารถได้รถถังใหม่ภายในวันเดียว ก็คือวันที่ ยี่สิบสาม วันแรกเลย ซึ่งอันนี้มันจะถึงเวล หกสิบ นะครับ มีเวล หกสิบ เหมือน Battle Pass นั่นแหละ แต่แค่ว่ามันอยู่แค่ สอง สัปดาห์ประมาณนั้นโดยประมาณนะครับ แล้วก็รถถังที่ให้คือรถถัง Collector Tier แปด นะครับ เป็น Heavy Tank ด้วย สัญชาติของสายสายชาติผสมนะ Hybrid Nation ชื่อรถถังว่า Ground Tank เขาเรียกว่าได้ inspire จากอ่า Imperial Sardaukar หรือ Sardaukar อะไรสักอย่างนะครับ ผมไม่ได้ดูไงขอโทษ ซึ่งมันจะ unlock ให้คุณในเวลที่ สิบเก้า แล้วก็อันนี้จะเป็นเป็นพื้นหลังรูปโปรไฟล์ แล้วก็เป็นอาวุธที่มีรูปเป็นของจอชโบลิน แล้วก็เป็น quest อันนี้ อันนี้คือ quest ที่มันจะเหมือนจะ unlock ที่เลเวล หก นะครับ โดยชนะ สิบแปด รอบใน tier สี่ ถึง tier สิบ ก็จะได้ collectible item มา น่าจะ สาม อย่างเลย แล้วก็นี่ก็จะเป็น Beast Beast Quest ก็จะ unlock ที่เวล สี่สิบห้า นะครับ โดยถ้ามันให้มาที่เวล สี่สิบห้า เนี่ย มันก็จะมีคำสั่งก็คือให้เราทำลายศัตรูทำลายรถถังศัตรูเนี่ยจำนวน ยี่สิบเจ็ด ยี่สิบเจ็ด คันนะนะ ถึงจะได้ของพวกสามอย่างนี้นะครับ ซึ่งใน Dune Container เนี่ยมันจะเป็นตู้ให้คุณสุ่ม แล้วคุณจะได้ลายพรางของเมาส์นะครับ มันมีลายพรางชื่อว่า Harvester นะครับ คือผู้เก็บเกี่ยว คนเก็บเกี่ยว ซึ่งลายพรางนี้เป็นลายพรางที่น่าจะเท่มากๆนะครับ ไม่ใช่น่าจะมันเท่อยู่แล้วนะ ในนี้นะครับ ในตู้นี้มันจะตู้มันจะเป็นแบบนี้นะครับ ในตู้เนี่ยจะมีโอกาส drop ก็คือ หนึ่งร้อยถึงหนึ่งพัน Spice Unit นะครับ ทอง หนึ่งร้อยถึงห้าพัน rare ก็คืออันนี้เป็น booster สีฟ้านะครับ น่าจะใช่นะ น่าจะเป็น booster สีฟ้า ห้าถึงสิบ อัน ทุกแขนง แล้วก็เป็นใบคูณ คูณ สาม หนึ่งถึงสิบ อัน แล้วก็มีโอกาสที่จะ drop ลายพราง Sandworm ซึ่งไอ Sandworm เนี่ยน่าจะเป็นอันนี้นะครับ ถึง สิบเปอร์เซ็นต์ มีโอกาสที่จะ drop เป็น animate ของที่อันนี้น่าจะเป็นเซนดายานะครับ คนที่แสดงน่าจะเป็นเซนดายาขยับได้โอกาสอยู่ที่ สามเปอร์เซ็นต์แล้วก็จะเป็นภาพโปรไฟล์พื้นหลังนะครับ โอกาส สามเปอร์เซ็นต์และสิ่งที่หายากที่สุดคือลายพรางของเมาส์นะครับ มีโอกาสแค่ หนึ่งเปอร์เซ็นต์แค่นั้นเอง ซึ่งเท่าที่ดูจาก leak ใน Discord นะครับ ของ BitPost ไม่ก็ Doodle Post ก็บอกว่าไอ้ลายพรางเมาส์เนี่ยจะขายถ้ามันเอามาขายนะ มันจะขายในราคา หกพันห้าร้อย ทอง ก็ถ้าเกิดว่าใครคิดว่าตัวเองดวงไม่ดีพอ ก็เก็บทอง หกพันห้าร้อย ไว้ซื้อลายพรางเมาส์นะครับ ซึ่งอีเวนต์นี้ก็มันก็จะหมดภายในวันที่ เจ็ด เวลาบ่ายโมงของบ้านเรา และพอหลังจากอีเวนต์หมดเนี่ย Spice และ boost Spice เนี่ยมันจะถูกลบออกไปเลยนะครับ ออกบอกถาวรเลยนะ เราพูดถึงกันได้เรียบร้อยแล้วนะครับ พอเราอยู่ในหน้าปกติเนี่ย เราให้กดดูทางซ้ายมือมันจะขึ้นเป็น Dune กดเข้าไป นี่จอชโบลิน สุดโหด โอเค ดูกันเลย อันนี้มันยังยังโหลดอยู่นะครับ ใช้เวลาแป๊บหนึ่ง ถึงเวลหกสิบจริงๆด้วย แล้วพอหลังจากเวลหกสิบเนี่ย ก็จะเป็นดูนคอนเทนเนอร์เท่านั้นเลย ยาวๆนะครับ อ่ะ เรามาดูว่ามีเวลอะไรบ้าง เวลที่หนึ่งแจกฟรีนะครับ ได้เป็นตัวเร่งเครื่องเทศ โอเค มันคือ spice ไง spice มันคือเครื่องเทศนั่นแหละ แล้วก็หนอโปรไฟล์ โปรไฟล์อันนี้ อ่า ซึ่งผมไม่ได้ ผมไม่ได้จำเรื่องดูน ก็เลยจะไม่รู้อะไรเยอะเลยนะครับ อันนี้เวลหกก็จะเป็นชาวเฟรเมน ชนะ สิบแปด ครั้งนะครับ ภายใน ห้า วัน ผมจะไล่แต่ที่มันมีประโยชน์ต่อเรานะครับ นี่ อันนี้เป็นกล่องดูนกล่องแรกที่คุณสามารถสุ่มได้นะ แล้วก็จะเป็นอันนี้ อันนี้คืออะไร สิ่งสะสมของบาริเซต สามพันเจ็ดร้อยห้าสิบ ฟรี เอ็กซ์ พี โอเค แล้วก็เป็นลายพรางอันนี้ อ๋อ อันนี้แจกด้วยเหรอ ลายพรางหนอนทราย แซนวอร์ม อ่าฮะ ลองใส่ สี่ศูนย์ห้า สิ โอเค มันมี มีเอฟเฟกต์อยู่นะครับ มีเอฟเฟกต์นิดเล็กน้อย เล็กน้อย ก็สวยอยู่ แต่ลายพรางมันก็ดูแปลกๆไปหน่อย แต่เข้าใจได้ มันเป็นลายพรางหนอนทรายนี่หว่า แล้วก็เป็นกล่อง กล่องดูอีกแล้ว ลายพราง Spy Booster รูปภาพโปรไฟล์ จอชโบลิน ชื่ออะไร เกอร์นี่ เฮาแลก เฮาเด็ก <laughs> ยี่สิบหกก็แจกตู้นะครับ พอถึงเป็นยี่สิบเก้าก็จะแจกรถแล้ว รถมีชื่อว่า Ground Tank โอ้โห คันเบอร์เริ่มเลย นี่แหละ สุดโหดนะครับ มีกลไกพิเศษคือกองทัพทะเลทรายครับ แค่แล่นได้ดีขึ้นในพื้นทะเลทราย จบ ไม่มีอะไรแล้ว ดูคันเต็มๆกันก่อน ปืนค่อนข้างใหญ่มากนะครับ ใหญ่มากๆเลย ตีนขาบใหญ่มาก ใหญ่สุดๆ ตัวถังด้านหน้าแค่นี้เองนะ ที่เหลือเป็นตีนตะขาบหมด แต่ไม่รู้ว่าในช่วงนี้จะยิงเข้าไหม ก็ต้องรอดูนะ เกราะอยู่ในขั้นที่ค่อนข้างหนามากนะครับ แต่ผมบอกเลยว่าถ้ายิ่งคันใหญ่แบบนี้เนี่ย จุดอ่อนก็ยิ่งเยอะตามนะครับ ซึ่งเลขพวกนี้ก็ดูได้แค่เป็นสถิตินะ อัตราการยิงอยู่ที่ หนึ่งพันเจ็ดร้อย damage ต่อนาทีนะ บรรจุที่ สิบห้าจุดห้าสาม นะครับ บรรจุนานมาก เจาะเกราะก็ค่อนข้างธรรมดาธรรมดา แต่ลูกทองค่อนข้างดี damage เฉลี่ย สี่ร้อยสี่สิบ อันนี้น่าจะเป็น หนึ่งร้อยยี่สิบ ไม่ก็ หนึ่งร้อยยี่สิบสาม นะครับ น่าจะใหญ่กว่าประมาณนั้น ใหญ่กว่า หนึ่งร้อยยี่สิบ แน่นอน เล็ง ห้าจุดหก ค่อนข้างกว้างนะ อันนี้คือมันเป็นสเปคที่ยังไม่ได้บวกอะไรเลย ส่วนกระจายนี่เกือบสี่เลยนะครับ เกือบ ศูนย์จุดสี่ ค่อนข้างเยอะ มุมกดค่อนข้างดีนะ ลบเก้า ความเร็วเฉลี่ย สามสิบเจ็ด อันนี้ก็ถือเป็นเรื่องปกตินะ ไม่ได้แย่มาก น้ำหนักเป็นร้อยตัน อัตราหมุนป้อมปืน อัตราหมุนตัวถัง อันนี้คือ pain point ที่สุดเลยนะเนี่ย สิบเก้าแปดสอง กับ สิบแปดเก้าเจ็ด รวมกันยังไม่ถึง ยังไม่ถึง สี่สิบ เลยนะ อาจจะถึงมั้ง อาจจะถึง อาจจะถึง บางทีมันมีทศนิยมผมไม่ได้ใช้ทศนิยมมาคำนวณ ก็เยอะอยู่นะครับ เยอะอยู่ แต่แค่ว่าไม่พอนะครับ ไม่พอต่อการกัน เอ็ม ที ล้วงแน่ๆ บางทีเจอ อี ยี่สิบห้า เหลานี่น่าจะตายได้นะเนี่ย พูดเป็นเล่น จะดีหรือไม่ดีก็รอลุ้นกันอีกทีนะ แล้วก็เป็นภาพโปรไฟล์ฮะ อ๋อ คือหลังจากที่ถึงเวลยี่สิบห้านะครับ ก็คือมันจะไม่ได้แหละ คือคนที่เป็นสายฟรีเนี่ยจะถึงแค่ยี่สิบห้าไง แต่คนที่ unlock มาเนี่ยมันจะบวกสิบเวลทันที หรือไม่ถ้าเกิดว่ารีบก็ไปยี่สิบห้าเวลทันทีเลยก็ได้ อือฮึ ซึ่งหลังจากนี้คงผมคงไม่บอกนะ ผมบอกแค่ถึงแค่ ground tank ก็พอ เพราะว่าคนที่ไม่ได้เติมก็จะไม่มีโอกาสได้เลยนะครับ เพราะฉะนั้นก็อาจจะต้องลุ้น <laughs> อาจจะต้องแบบเก็บตังค์นิดนึงนะสำหรับอีเวนต์นี้สำหรับใครที่อยากได้รถนะครับ ถ้าถ้าเกิดว่าไม่อยากได้รถจริงๆเนี่ยก็ ก็เล่นเท่าที่เล่นได้นะครับ ไม่ต้องฝืนเล่นนะ ถึงแค่นี้ เฮ้ย มี มีหนูด้วยเหรอ โอเค ก็สำหรับอีเวนต์ดูน ผมตรงนี้มันยังไม่โหลดนะ ผมต้องคงต้องออกเกมเข้าใหม่ ถึงจะได้รู้ว่าราคามันเท่าไหร่นะครับ ถ้ามีราคาเดี๋ยวเอามาแปะอีกทีหนึ่ง ตรงนี้มันยังไม่โหลดนะ เพราะฉะนั้นเดี๋ยวผมต้องเข้าในมือถือ แล้วก็สรุปราคาอีกทีหนึ่ง โอเค สรุปคือในมือถือผมก็เป็นเหมือนกันนะครับ ตอนนี้ไม่รู้ทำไมมันถึงบั๊กอยู่ กดซื้อไม่ได้นะครับ ตอนนี้คือผมกดซื้อไม่ได้ เพราะฉะนั้นก็ต้องรอสักพักหนึ่งว่ามันจะ unlock เมื่อไหร่ เกมน่าจะยัง broken อยู่นะ ไม่ก็คงต้องทำภารกิจจนกว่ามันจะปลดให้ ก็คงต้องรอไปก่อนนะครับ โอเคนะครับ ก็สำหรับอีเวนต์ดูนนะครับ ซึ่งอีเวนต์ดูนเนี่ยมันเป็นดูนของ part สองแล้วนะครับที่มันมี part หนึ่งมาเมื่อจะปีก่อนๆนะ ซึ่งตอนนี้ระบบจ่ายตังของผมมันยังไม่ขึ้นนะครับ ทั้งคอมพิวเตอร์แล้วก็มือถือนะ ลองเช็คดูแล้ว เหลือแค่เช็คใน iPad นะ แต่ iPad ผมไม่มี World of Tanks Blitz นะครับ ใน iPad ผมมีเกมอื่นมาใช้มาใช้ไง ก็เลยไม่มีนะครับ ส่วน Microsoft ยังไม่ได้ลองเข้าดู ก็เดี๋ยวลองต้องลองเข้านะครับ ซึ่งอีเวนต์นี้ อีเวนต์ดูนก็เท่าที่ดูเห็นใน Blitz Post บอกว่าราคาค่อนข้างสูงเลย ถึง สิบ ดอลลาร์เลยนะครับ My God ผมบอกเลยว่า สิบ ดอลลาร์ ตอนนี้ตังในกระเป๋าแทบจะไม่พอแล้วนะครับ ซึ่งก็จะบอกเลยว่าตอนนี้ตังในบัญชีผมเหลือแค่ห้าร้อย <laughs> คือถ้าผมจ่ายไอ้นี่ไปสิบดอลลาร์เนี่ย ผมจะเหลือตังค์กินข้าวถึงสิ้นเดือนเนี่ย คือสิ้นเดือนวันนี้ยี่สิบสามไง ผมจะเหลือสองร้อยบาทเว้ย เฮ้ยโคตรเซ็งเลย <laughs> แต่ไม่เป็นไรนะครับ เพื่อเพื่อคอนเทนต์ผมผมยอมรับได้นะครับ โอเค เอาไว้แค่นี้แล้วกันนะครับสำหรับอีเวนต์นี้นะ ซึ่งอีเวนต์นี้ก็น่าจะต้องรอดูว่ารถมันจะดีแค่ไหนในช่องต่างชาตินะครับ เพราะว่าผมต้องคงต้องใช้เวลาในการฟาร์มประมาณสัปดาห์ถึงสองสัปดาห์จนอีเวนต์มันน่าจะหายไป เพราะว่าตอนนี้ในช่วงการรีวิวเนี่ยมันมันค่อนข้างที่จะใช้เวลาเยอะนะครับ แถมช่วงนี้ผมพวกการทำวิทยานิพนธ์มันใช้มันใช้แรงกายใช้แรงใจ เยอะมากนะครับ ช่วงนี้ก็เลยแบบคลิปไม่ค่อยลงสตรีมมามาหายหายนะครับ ก็ขออภัยแล้วกันนะ ซึ่งเอาไว้แค่นี้แล้วกันนะครับสำหรับ อีเวนต์นี้ ก็สำหรับคลิปนี้ก็จะเป็นพอนี้นะครับ ก็เดี๋ยวเราไว้เจอกันคลิปหน้า สวัสดีครับ